แก
ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าควรตัดใจ
ที่เขาสั่งผิดแล้วเขาให้ฉันหมดเลยอะ
การที่คนอย่างฉันจะดึงเธอไว้
อ๋อคิดได้แล้ว
อ๋อ เปล่าประสานประสานประสาน
เขาสั่งผิดแล้วเขามาให้ฉันหมดเลย มันเยอะมากมันเยอะ
Only today
อย่าเปิดแรง
เกินไป
ถ้าเราชอบใครสักคน
เนี่ย
อุ้ยอยากกินอะไรขอกินหน่อยขอกินหน่อย
แกร้องเพลงนี้ไม่จบจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
แป้งเด็กด้วยอุ้ยอันนี้
หา
เอ้ยอันนี้ฉันจะกินอันนี้ฉันจะกิน
รีลิกซ์ อะไรอ่ะ
นมปั่น
นมอุ้ยลองเวอร์ชัน
ไม่ใช่
ลองเวอร์ชัน BNK ใช่ไหมโอเค
ขอชิมหน่อย
พี่เนยอย่าหลอก
แกมันคือของโปรดฉันน่ะ
ว้ายว้าย
พี่เนยอย่าหลอก
ของโปรดฉันน่ะ
ว้ายเขาให้ฉันเขาให้ฉันเขาให้ฉัน stop เขาให้ฉัน
ไม่มีความเท่าเทียม
พี่เนยยิ้มอะไรอ่ะ เนี่ยชอบจดผิดเป็นอะไรอ่ะ
เขาให้ฉันเนาะ เขาให้ฉันเนาะแกเนาะ
โทรศัพท์มีชีวิตเหรอเน่ จะดูแลเธอใจ
ให้กินนิดหนึ่งก็ได้
ไอหยัง
ได้ของฟรีหมดเลยมีคนซื้อมีคนให้
พี่เนยเหรอ
no
เอาจริงเหรอพี่อะไรอ่ะ พี่พันช์
yeah
CGM48
yeah
เขาจีบเธอเหรอ
no มันมี มันมี something เขาได้ให้หมดเลย เธอมีลาวาเค้กเลย อยากกินอะไปอุ่นกินดีกว่า เอาปะให้
จ๋า
เอา It's my favorite
อันนี้ไม่อุ่นมาหรอยังพี่เขาสั่งแบบไม่อุ่น
สั่งจากเชียงใหม่เลยเหรอ
แต่ แล้วลงที่นี่ ไม่สั่งถือสาขา
เขาก็เลยทักมาบอกว่าอยู่หอไหมอ่ะให้หมดเลย
จริงเหรอ เลิศเกินอ่ะเลยดอกอ่ะ